สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ สำหรับสาววัย 40 อัพ ริ้วรอยไม่มี มีแต่ตีนกา <laughs> ว่าผิด ตื่นเช้ามาก็แต่งหน้าค่ะ ทาครีมค่ะ คอนิดหน่อยนะคะ คอจะได้ไม่เหี่ยว เพราะเป็นคนคอ เพราะว่าคอเหี่ยวมากค่ะ ทาลง ถ้าไปเฮ็ดเครื่องสำอางขายเป็นตาได้ขายบ่พี่น้อง สาวอายุ 40 อัพ เป็นตาได้ขายบ่จ้ะ <laughs> เป็นตาผ่านบ่ เฮ็ดเครื่องสำอางขายไหมจ้ะ อยากมีรายได้ไหมพี่น้อง สาวปานอยากมีรายได้ อยู่แต่บ้านซื่อดูแลแฟน สามีบ่แข็งแรง ป่วย สาวปานก็อยากมีรายได้เนาะ หาไปเฮ็ดเครื่องสำอางขายสิเป็นตาได้ขายบ่ สาววัย 40 อัพ อันนี้บ่แม่นสิวเด้อค่ะ แพ้อิหยังก็บ่รู้เป็นตุ่ม แต่ว่าทางนี้สิว ฮอร์โมนเปลี่ยน ไทรอยด์เป็นไทรอยด์ค่ะ สาวปานเป็นไทรอยด์ แล้วกินยาไทรอยด์มันเป็นสิว ตั้งแต่กี้บ่มีสิวเด้อจ้ะ มันสิเป็นสิวขึ้นตามหม่องจั่งซี้ หม่องจั่งซี้ นี่ สิเป็นสิวจั่งซี้ เขาบอก เขาว่าเป็นนำกินยาไทรอยด์ฮอร์โมน เพราะว่าฮอร์โมนต่ำค่ะ อายุ อุ้ย บ่อยากเว้า อายุ 40 มันก็ 40 ขึ้น 40 กว่ามันก็ขึ้น มันก็เป็นนะจ๊ะเนาะ ว่าสาวปานสิ ว่าสิบ่ลงตาจาดไปโลดเด้ งามบ่งามก็ซ่างมันเด้ ก็สิส่ำนี่ล่ะจ้ะ มันค่อย ยามนั้นมันค่อยสิเกลี่ยเอา โอ้ย ดำคักแท้ สีดำไหม ปกติบ่ค่อยได้ใส่สีดำ ปกติสาวปานสิใส่อีกสีหนึ่ง สีน้ำตาล เป็นยามใดบ่เคยทอกัน บ่ข้างหนึ่งเบี้ยวก็สิข้างหนึ่งเบี้ยวไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ซ่างมันเถาะ อยู่บ้านซื่อ พอไว้มันคิ้วโหลนซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ พอแล้วล่ะ ไปวัดไปวา ตาก็บ่มี ขนตาก็สั้นสั้น ตบท้ายด้วยลิปสีน้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
หิมะละลายแล้วค่ะ พื้นเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ พื้นเป็นน้ำแข็งก็ต้องเอาหินมาโรยนะคะ กันลื่นค่ะ สาวปานทำเองเลยนะคะเนี่ย ดูค่ะ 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 น้ำแข็ง หิมะไม่ใช่น้ำแข็งพูดผิด หิมะละลายแล้วค่ะ ก็ต้องโรยหินนะคะ ไม่โรยก็ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวเพื่อนบ้านมา หรือว่าใครมาเดี๋ยวเขาลื่นค่ะ พื้นนี่เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ ดูนะคะ เป็นน้ำแข็งค่ะ อันตรายค่ะ ก็ต้องโรยค่ะเนี่ย สาวปานทำเองหมดเลยนะคะ เอาหินมาโรย ไปจนถึงนู่นน่ะ หน้าบ้านยาวไปเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ รอบบ้านค่ะ มื้อนี้สาวปานสิไปส่งจดหมายให้สามีด้วยจ้ะเนี่ย งานเพิ่น <laughs> ส่งจดหมาย พื้นก็เป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้อง ถนนลื่นมื้อนี้ ถนนลื่นเบิ่งแหน่เป็นน้ำแข็งเบิด เมื่อวานสาวปานเอาหินมาโรย มื้อนี้ก็สิไปแล้ว วอร์มรถแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะ ไปพ้อกันจ้ะ มาจ้า บัดนี้ขับรถไปนำกันเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าสาวปานสิขับรถ ก็สิย้านกล้องมันบ่นี่ เดี๋ยวสาวปานสิขับรถ สาวปานสิไปแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> มาพ้อกันอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะ
ใส่อันนี้นำแม่ มะเขือเทศนำแม่จ้ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน แซ่บๆ ถ้วยอย่างใหญ่เด้อแม่ หัวขาดบ่จ้ะ หัวสาวปานขาด มายับอีก หัวขาด มื้อนี้หนาว ไปข้างนอก ไปข้างนอกมาไปส่งจดหมายให้พ่อใหญ่ลาว จดหมาย แต่เช้า ฮ้อน หนาว บ่แม่นฮ้อน เว้าผิด หนาว หาหยังกินฮ้อนๆ แซ่บ แซ่บๆ จ้ะ แซ่บคัก เสียดายแต่ว่าบ่มีลูกชิ้น บ่ได้เฮ็ดลูกชิ้นจ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง
นี่ค่ะ สาวปานทำอาหารให้แฟนค่ะ สลัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะกิน เขากำลังลดหุ่นค่ะ เขาจะกินแบบนี้นะคะ กินสลัดแล้วก็กับหมูค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วสาวปานก็จะใส่พริกไทยหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ มองไม่เห็นค่ะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ เมนูลดหุ่น เมนูลดหุ่นค่ะ จะเสิร์ฟให้คุณผู้ชาย สวัสดีนะคะ